สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot วันนี้พลอยมาอ่านดวงความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ใครที่มีความรักดีอยู่แล้วให้ข้ามคลิปนี้ไปเลยนะคะ อันนี้สำหรับคนที่มีปัญหานะคะ ชาวราศีกันย์แบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทย คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยาถึง 16 ตุลานะคะ คุณสะดวกดูแบบตะวันตกนะลัคนาราศีก็ดูได้หมดเลยนะคะ เลือกที่ตรงกับคุณเพราะว่าดวงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ดูเป็นแค่แนวทางและความบันเทิงพลังงานหน้าไพ่สามารถสลับกันได้ด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาค่ะพลอยทิ้ง ID Line ไว้แล้วนะสำหรับคนที่แอดไลน์ไม่เป็นก็เข้าไปใต้คลิปนะคะ มันจะมีตรงที่เขียนว่ากดลิงก์นี้ก็สามารถกดได้เลยค่ะ เพิ่มเพื่อนกันได้ง่ายๆนะคะ ราคาค่าครู 30 นาที 299 บาท 45 นาที 500 บาท 45 นาทีจะดูได้กว้างขึ้น ถามได้ ครอบคลุมกว่านะ ก็เข้ามาสอบถามกันได้ค่ะแอดไลน์มาสอบถามเวลากันเนาะ แล้วตอนนี้พลอยเปิด ใครที่อยากเรียนไพ่กับพลอยนะคะ ก็พลอยเปิด คอร์สสอนออนไลน์นะคะ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามกันได้ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ มาดูกันค่ะนะเรื่องราวพวกนี้เป็นแนวโน้มในช่วงวันที่1ถึง15 กรกฎาคม 2564 นะคะ มาดูกันค่ะ ชาวราศีกันย์อดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ไพ่ของ The World ค่ะ การเคลียร์พลังงานและเริ่มต้นใหม่นะกว่าการสื่อสารนะ แล้วก็โอ้เริ่มต้นใหม่จริงๆนะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าปัญหาไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนลงนะคะ ปัญหาไม่ได้หยุดนะคะ เกี่ยวข้องกับชาวราศีเมษได้นะคะ แล้วก็ไพ่ไม้ขึ้นมาเยอะอาจจะเป็น ธาตุไฟนะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ ชาวราศีกันย์คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับนี้ ไพ่ของ The World ค่ะ ไพ่ของ The World บ่งบอกถึงอะไร บ่งบอกถึง การนะ เคลียร์ก่อน เคลียร์เรื่องราวเก่าๆนะเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ฉะนั้นชาวราศีกันย์นะไพ่ของคุณเรื่องราวของพวกคุณนะไพ่ของการเคลียร์นะชาวราศีกันย์อาจจะเคลียร์แต่อีกคนนึงนะอีกคนนึงก็ยังไม่ค่อยเคลียร์สักเท่าไหร่นะไม่ค่อยคลิกกันสักเท่าไหร่นะอารมณ์แบบว่า ชาวราศีกันย์เริ่มปล่อยวางได้นะพลอยมองว่าเริ่มปล่อยวางได้นะปล่อยวางนะแล้วก็หันหน้าไปทำงานนะเพราะว่าไพ่ของการงานขึ้นมาเยอะความสัมพันธ์ของพวกคุณนะมันไม่ใช่ว่าเคลียร์กันแล้วนะเคลียร์กันแล้วจะไปในทิศทางที่ดียังมีปัญหาที่มันยังไม่ลงตัวมันอาจจะมีเรื่องของคนหลายๆคนถึงแม้จะกลับมาขอโทษถึงแม้จะกลับมาทำดีแต่ว่ามันความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้มีแค่เราสองคนแล้วอะค่ะมันมีหลายๆคนที่เข้ามาเกี่ยวนะคะเพราะว่าไพ่ของเขานะคู่กรณีของคุณไม่ได้เปลี่ยนอะไรได้ง่ายๆนะเขาค่อนข้างดื้อหรือมองกลับกันว่าชาวราศีกันเองนะคู่ความสัมพันธ์นี้มันเหมือน คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอึดอัดมันทนมานานมันจะจนกลายเป็นความรู้สึกที่ว่า ไม่อยากตอบสนองอะไรอีกแล้วนะคะรู้สึกว่าเบื่อกับความสัมพันธ์แบบนี้อาจจะเป็นชาวราศีกันเองที่เบื่อก็ได้นะคะที่บอกว่าอยู่เฉยๆดีกว่านะเคลียร์กันไปอาจจะเป็นการมันอาจจะไม่ได้เป็นความรู้สึกรักอีกแล้วมันอาจจะเป็นความตัดกันไม่ได้เนี่ยยังไม่หมดกรรมหมดเวรยังตัดกันไม่ได้ก็ยังคงต้องไปกันอย่างนี้นะคะนี่คือเรื่องราวของชาวราศีกันนะคะที่ผ่านมามาดูค่ะเรื่องราวความสัมพันธ์ไม่ใช่ยังไม่ถึงนะขอดูนะคะไพ่ของ ชาวราศีกัน5ใบค่ะขอไพ่ให้กับชาวราศีกัน5ใบแล้วก็คู่กรณีของชาวราศีกัน5ใบค่ะขอไพ่ให้กับชาวราศีกัน5ใบนะ แล้วก็คู่กรณีของชาวราศีกัน5ใบค่ะ มือก็จะเลอะๆหน่อยนะคะวันนี้นะทำงานเยอะเลยนะคะขอดูหน่อยค่ะไพ่ให้กับชาวราศีกันนะอ๋อเห็นไหมคะขึ้นมาแล้วนะตอนนี้ให้ความสำคัญกับการเงินมากๆนะคะเหมือนคนทำตัวโสดแล้วค่ะสบายนะสบายสบายนะไพ่9เหรียญขึ้นมาแล้วก็อัศวินถือไม้เท้า Wheel of Fortune นะอัศวินถือดาบค่ะขออภัยแล้วก็ Wheel of Fortune 6 ดาบแล้วก็ Judgment ค่ะมาดูคู่กรณีของชาวราศีกันค่ะได้ไพ่5ดาบนะคะได้ไพ่5ดาบได้ไพ่6ถ้วยนะคะแล้วก็ไพ่4เหรียญนะคะ ไพ่1ถ้วยนะคะในอดีตที่ผ่านมามองเลยนะไพ่ใบนี้อดีตคือการกลับมาง้อมาขอคืนดีตอนนี้เขารู้สึกอึดอัดเลยนะคะขอดูแล้วกันนะอ่านไพ่ให้กับชาวราศีกันก่อนนะไพ่ของชาวราศีกัน อย่างที่บอกค่ะตอนนี้รู้สึกว่าแบบอยู่แบบสบายๆแล้วกันมุ่งหน้าหาเงินนะคะไม่ความคิดอ่ะไม่อยากทะเลาะอีกแล้วนะเพราะว่าถ้ามันเป็น ถ้าต้องกลับไปสนใจกับเรื่องราวเก่าๆนะมันจะทำให้ชาวราศีกันรู้ว่ามันจะต้องทะเลาะกันอีกมีปัญหากันอีกชาวราศีกันเพราะว่า ในใจอ่ะมันไม่ได้แบบนิ่งนะไม่ได้นิ่งนะแต่ว่ารู้สึกว่า ไม่อยากสนใจปล่อยผ่านไปอะไรเงี้ยแล้วก็ไพ่ของ Wheel of Fortune มานะ Wheel of Fortune เป็นอะไรวงล้อแห่งโชคชะตาจิตใต้สำนึกบอกว่านะถ้าเราอยู่เฉยๆนะเรื่องราวต่างๆมันก็คงจะ ชินชาไปเองนะชาวราศีกันเลยเลือกที่จะเป็น9เหรียญ9เหรียญคือคนที่อะไรให้ความสำคัญกับการเงินค่ะเป็นแม่ม่ายเป็นคนมีลูกติดก็ได้หรือเป็นคนที่เลี้ยงสัตว์ก็ได้นะหรือว่ามองอีกด้านหนึ่งให้ความสำคัญหรือว่าเมตตากับคนที่ด้อยกว่าชาวราศีกันจะเป็นอย่างนั้นแล้วนะตอนนี้คือไม่สนใจนะอยู่แบบโสดก็ได้นะโสดก็ได้แล้วก็ Wheel of Fortune อะเมื่อ Wheel of Fortune คือวงล้อแห่งโชคชะตาไม่มีใครกำหนดโชคชะตาได้นอกจากนะเรื่องของชะตาที่มันจะเป็นไปตาม บุญบาปที่เราทำมาแล้วกันเนี่ยเรื่องของเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนได้ฉะนั้นจิตใต้สำนึกบอกอ่ะปล่อยมันไปตามกรรมตามเวรแล้วกันนะในอดีตที่ผ่านมาทั้งที่พยายามจะหนีกันหลายๆรอบแล้วพยายามจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วแต่มันก็ยังไปไม่ได้ฉะนั้นโอเคนะก็ติดต่อสื่อสารนะปลดปล่อยซึ่งกันและกันปลดปล่อยในที่นี้คืออ่ะฉันอาจจะปล่อยคุณแล้วแต่คุณจะไปทำเลยนะแล้วแต่คุณจะไปทำอะไรนะ ไพ่บอกว่า ไพ่บุญบาปขึ้นมาถึง2ใบนะชาวราศีกันย์เห็นไหมคะอันนี้ก็บุญอันนี้เรื่องของบุญบาปหมดเลยนะฉะนั้นชาวราศีกันย์บอกว่าอ๋อมันยังไม่หมดเวรกรรมนะฉะนั้นก็ปล่อยมันไปตามกรรมตามเวรก่อนแล้วกันแล้วก็เมื่อไหร่ที่มัน ควรจะดีหรือมันควรจะห่างกันไปสุดท้ายแล้วมันก็ต้องไปจากกันหรือว่ามันคงจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะปล่อยไปตามกรรมตามเวรประมาณนี้นะชาวราศีกันย์เพราะว่าพยายามหนีแล้วอะพยายามหนีแล้วแต่ว่ามันก็ไปจากกันไม่รอดนะคะบางทีรู้สึกว่ามองอีกแง่หนึ่งชาวราศีกันย์บางคนนะบางคนที่บอกว่าอ่ะโอเคฉันนะจะปลดปล่อยตัวเองละฉันไม่สนใจแล้วอีกต่อไปนี้ฉันไม่สนใจนะคือความสัมพันธ์นี้มันไม่ work นะมันไม่ work ปล่อยไปแล้วกันแล้วคุณก็เริ่มที่จะปลดปล่อยตัวเองให้อยู่กับตัวเองแล้วก็มีความสุขนะคะหันหน้าไปหาเงินเพราะว่าการเงินของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้พลอยว่าบางคนการเงินดีมากเลยนะคะมันอาจจะเป็นดวงที่แบบ คนเรามันจะไม่ดวงเหมือนกันเสมอไปแต่ว่าถ้าเป็นฐานของราศีชาวราศีกันย์การเงินอาจจะขยับขึ้นมาดีก็ได้นะคะทีนี้มาดูค่ะไพ่ของคู่กรณีชาวราศีกันย์นะ คู่กรณีของชาวราศีกันย์ได้ไพ่อะไร5ดาบนะเขาเริ่มรู้ตัวแล้วนะ5ดาบบอกว่า นะพยายามไปง้อแล้วนะเขากลับทิ้งไปแล้วนะเขารู้สึกว่ามันไม่ได้ทิ้งว่าเลิกกันนะแต่ว่ามันทิ้งแบบว่าเหมือนเขาไม่สนใจมากขึ้นชาวราศีกันย์ไม่สนใจเขามากขึ้นนะปล่อยเขาแล้วแต่นะทั้งที่ในจิตใต้สำนึกในความคิดของเขาเขาก็กลับมาแล้วนะแต่ว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ความรู้สึกของชาวราศีกันย์แบบเดิมๆกลับมานะคะนะแต่ว่าเขาไม่ปล่อยนะมองแล้วเขาไม่ปล่อยนะอะไรที่มีเขาจะพยายามดึงไว้นะไม่ว่ามีกี่คนในความสัมพันธ์นะก็ยังไม่ปล่อยแต่ว่ายังอยากที่จะมีชาวราศีกันย์อยู่เพราะว่าหาคนดีอย่างชาวราศีกันย์ยากแล้วนะคะเพราะว่าอะไรอดทนอึดนะทนมาได้นานนะแล้วก็ ชาวราศีกันย์ถ้าได้ชอบใครหรือรักใครไม่เปลี่ยนง่ายๆนะคะนี่คือเขาก็บอกว่าเขารู้สึกนะว่าเขาอยากได้ชาวราศีกันย์คนเดิมกลับมานะคะแต่ว่าไม่รู้สิฉันไปแล้วนะฉันไปละฉันอยู่แบบสวยๆสดๆเลิศๆของฉันแล้วอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะไพ่ในอดีตนะเขาก็พยายามง้อกลับมาขอคืนดีนะเห็นไหมทั้งความคิดทั้งอดีตนะ ก็บอกว่าการกลับมายื่นถ้วยขอตอนนี้รู้สึกได้เลยค่ะว่าแนวโน้มของเขาตอนนี้เขาอึดอัดนะเขาอึดอัดที่ความสัมพันธ์มันเป็นอย่างนี้ต่างกับชาวราศีกันย์เลยเห็นไหมคะชาวราศีกันย์เป็นอะไรนะไพ่อิสระนะไพ่อิสระไพ่อิสระแต่ของเขาเห็นไหมคะรู้สึกได้ว่าตัวเองอ่ะเหมือนกำลังแพ้กำลังรู้สึกว่าเฮ้ย ขยับไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้ดึงคนเก่าๆกลับมาไม่ได้นะดึงคนเก่าๆกลับมาไม่ได้ไม่สนใจแล้วนะไม่สนใจแล้วนี่คือเรื่องราวของพวกคุณนะคะชาวราศีกันย์กับคู่กรณีพลังงานสามารถสลับกันได้นะคะเป็นเรื่องราวโดยรวมค่ะมาดูค่ะว่าชาวราศีกันย์นะที่คุณเปลี่ยนไปเพราะอะไรคุณคิดอะไรอยู่คะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับคนคนนั้นคะชาวราศีกันย์ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูความรู้สึกนึกคิดจริงๆแล้วชาวราศีกันย์รู้สึกนึกคิดอะไรอยู่คะ ไพ่ของเด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่ของสามดาบนะ เพราะอะไรนะเพราะอดีตเนี่ยพลอยว่ามันเป็นเรื่องของมีคนที่เกินเข้ามาในความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์เนี้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะแล้วก็รู้สึกเจ็บปวดมันเคลียร์ไม่ได้สักทีมันจบไม่ได้สักทีเจ็บปวดนะมันอาจจะอยู่จนชินชาแล้วดาบนี้มันทิ่มใจชาวราศีกันย์จนเจ็บจนเริ่มเฮ้ย ซึมซับเป็นอันเดียวกันไปแล้วนะเข้าไปอยู่ด้วยกันไปแล้วนะเพราะว่ามีเรื่องของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์แล้วมันเหมือนมือที่สามอะค่ะนะฉะนั้นทำให้ชาวราศีกันเริ่มรู้สึกว่าชินละทิ่มมากี่ครั้งก็เริ่มชินแล้วชาวราศีกันเห็นไหมได้ไพ่ The World อีกแล้วนะ The World คือบ่งบอกถึงอะไร The World คือการเคลียร์พลังงานแล้วเริ่มต้นใหม่ฉะนั้นชาวราศีกันเลยบอกว่าอ่ะเรื่องนี้มันกลายเป็นจิ๊บจิ๊บไปละนะจิ๊บจิ๊บไปละรู้สึกชินชากับมันแล้วนะไม่ได้สนใจอะไรอีกแล้วนะเพราะว่า The World คือการ อยากจะก้าวไปข้างหน้าอยากจะไปทำสิ่งที่อนาคตมันดีกว่านี้นะคะฉะนั้นค่ะปล่อยได้ไหมก็ไม่ปล่อยค่ะนะชาวราศีแต่ว่าอยู่กับมันให้ได้นะชาวพลอยมองว่าอยู่กับมันให้ได้คืออะไรไม่ไปสนใจนะไม่ไปสนใจไม่อะไรให้ความสำคัญกับตัวเองนะชาวราศีกันตอนนี้เห็นไหมคุณจะก้าวไปข้างหน้าแล้วนะก็คือถ้าคุณจะมาคุณก็ตามมาแล้วกันตามมาในแบบที่ฉันก็ไม่ค่อยได้สนใจสักเท่าไหร่มีคุณก็มีไม่มีก็แล้วไปอะไรอย่างนี้นี่คือละชาวราศีกันนะฮะ มาดูค่ะแล้วเขาอ่ะคิดยังไงคะเขาคิดยังไงกับเรื่องราวนี้คะขอดูหน่อยค่ะ ขอดูหน่อยว่าชาวราศีกันนะคู่กรณีของชาวราศีกันนะคะพูดผิดนะคู่กรณีของชาวราศีกันรู้สึกนึกคิดอะไรอยู่หรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวราศีกันคะ ยุงเยอะมากเลยค่ะก่อกวนจริงๆขอดูหน่อยค่ะ อัศวินถือดาบนะแล้วก็5ถ้วยโอ้โหไพ่ชัดเจนมากนะคะเขาเสียใจนะเขาเสียใจกับการกระทำของเขาเมื่อก่อนนะเขาเสียใจนะเห็นไหมคะเนี่ยนะอยากกลับไปแก้ไขเรื่องราวในอดีตนะความที่เขาเศร้าหมองอย่างนี้เพราะว่ามันไม่ได้ดั่งใจเขาเหมือนกับว่าเขาเคยถูกชาวราศีกันนะให้ความรักความใส่ใจแต่ตอนนี้เหมือนเขาเองต้องดูแลตัวเองต้องใส่ใจตัวเองหรือชาวราศีกันมีกำแพงกับเขาไปแล้วนะคะฉะนั้นเขาเริ่มรู้สึกเสียใจค่ะนะอยากที่จะแก้ไขอดีตแต่มันไม่เหมือนไม่ทันแล้วอ่ะเหมือนไม่ทันแล้วอ่ะชาวราศีกันคือแบบว่า ทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงที่เป็นชาวราศีกันย์คือเริ่มรู้สึกว่า เจ็บมาเยอะแล้ว เกิดเริ่มอยากจะปล่อยกับเรื่องนี้แล้วนะคะฉะนั้นตัวเขาเองไม่ปล่อยนะเขาเองยังอยากจะมีนะร้อนใจมากๆนะคะอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรต่อไปแต่ว่ามันเหมือนตัวเองเป็นคนทำอะค่ะฉะนั้นถ้าจะแก้ไขมันค่อนข้างยากแล้วนะคะโอ้อยากจะกลับมาพอเขาไม่สนใจแล้วก็กลับมานะคะกิ้วกิ้วเลยนะชาวราศีกันย์เนี่ยมาดมั่นมากนะคะมาดมั่นมากมาดูค่ะ มาดูว่าแนวโน้มในช่วง เดือนนะคะเดือนกรกฎานะ1ถึง15กรกฎาคม64นะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์กับคู่กรณีจะเป็นยังไงคะขอดูหน่อยค่ะ8ดาบตัดกันไม่ได้นะคะยังคงมีกันและกันอยู่นะคะสเตนก็ยังไปไปกลับกลับนะไปไปกลับกลับนะ แต่ชาวราศีกันย์นะคะเขาจะบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ใช่มีแค่ชาวราศีกันย์กับคู่กรณีมันอาจจะมีบางคนอาจจะต่างคนต่างมีครอบครัวบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีคนอื่นแทรกเข้ามาฉะนั้นนะความสัมพันธ์นี้มันยังตัดกันไม่ได้นะคะพลอยเห็นไพ่ของนะควีนนะควีนถือถ้วยกับ The Empress ชาวราศีกันย์คุณเองอาจจะเริ่มรู้สึกว่าโอ้ยไม่แคร์แล้วนะคะเริ่มไม่แคร์แล้วจากที่เคยเป็นควีนถือถ้วยก็ได้นะ นอยรู้สึกเสียใจนะความสัมพันธ์ของพวกคุณนะยังคงเป็นมีชาวราศีสิงห์ขึ้นมาธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนด้วยนะคะ ธาตุไฟก็ยังคงมาอยู่นะคะเมษสิงห์ธนูนะคะ ทีเนี้ยมองว่าใน15วันนี้นะคะใน15วันต้นเดือน กรกฎาคมครึ่งเดือนแรกนะพลอยว่าความสัมพันธ์ยังไปอย่างนี้ค่ะแต่พลอยมองว่าต่างคนอาจจะต่างหน้าต่างหันหน้าไปทำอะไรของตัวเองแต่มีคนที่ตัดไม่ได้นะตัดไม่ได้แต่พลอยมองว่ามันจะมีคนที่ชาวราศีกันนะคะเขาเริ่มรู้สึกควบคุมตัวเองได้แล้วนะมองโลกในแง่บวกมองโลกในแง่ดีว่าเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยก็มีความสุขดีแล้วนะคะไม่ต้องไปซีเรียสกับความรักมากอยากจะปล่อยถ้วยนี้ลงก็ได้นะฉะนั้นเขาอาจจะหันหลังให้กับควีนถือถ้วยชาวราศีกันเริ่มหันหลังให้ควีนถือถ้วยควีนถือถ้วยคืออะไรคนขี้นอยคิดมากถ้วยคือความรักความสัมพันธ์มันจะไม่คิดมากกับความรักความสัมพันธ์แล้วไปหาความอุดมสมบูรณ์ให้กับชีวิตตัวเองดีกว่านะเห็นไหมคะต้นข้าวต้นไม้เนี่ยฉะนั้นชาวราศีกันบอกว่าจะหันหน้าไปทำอย่างอื่นแล้วล่ะแต่ว่าก็ตัดกันไม่ได้หรอกก็ยังคงวนเวียนกันอยู่ในนี้ใน15วันนี้พวกคุณตัดกันไม่ได้แต่ว่า มองว่าต่างคนอาจจะต่างไป สนใจในกิจการงานของตัวเองก็ได้ค่ะคบกัน ในฐานะที่ มากกว่าเพื่อนแต่ก็ไม่ใช่แฟนแต่ก็มันไม่ได้รู้สึกว่า มากมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วอาจจะปล่อยวางได้มากขึ้นรู้สึกว่าอาจจะโตมากขึ้นรู้สึก เฉยๆกับความสัมพันธ์แบบนี้มากขึ้นนะคะในช่วง 15 วันนี้บอกว่าอ่ะนะยังคงมีกันนะยังคงมีกันแต่ ความสำคัญลดลงค่ะนะคะ ยังคงมีกันแต่ความสัมพันธ์ถูกลดลงนะคะความสำคัญถูกลดลงทีนี้มาดูค่ะถ้าคนคนนั้นนะตอนนี้เขาบอกชาวราศีกันได้1ประโยคนะคะถ้าเขาบอกชาวราศีกันได้1ประโยคเขาอยากบอกอะไรกับชาวราศีกันคะ ถ้าเขาคนนั้นบอกชาวราศีกันได้1ประโยคเขาคนนั้นอยากบอกอะไรกับชาวราศีกันคะ ขอดูหน่อยค่ะ นี่ไงนะคะนะเห็นไพ่แล้วนะคะเห็นไพ่แล้ว โอเคแค่ไม่ทิ้งกันไปนะแค่ไม่ทิ้งกันไปเขาเองยังรู้สึกว่าเขาอะแค่ชาวราศีกันแค่งอนเขาคิดแค่นั้นนะเขาคิดว่างอนเดี๋ยว ดูแลรักษากันไปในความรู้สึกเขาเองอาจว่าคิดว่างอนแต่ก็ยังเป็นทีมเดียวกันนะ แค่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะอาจจะมี เรื่องของเด็กอะเนาะเรื่องของเด็กกับผู้ใหญ่ก็เดี๋ยวง้อกันก็ดีนะนี่คือสิ่งที่เขาบอกเขาอยากบอกอะนะคะแล้วก็อาจจะเข้าใจว่าเขาอะทำผิดเดี๋ยวเขามันก็จะผ่านไปใช้เวลารักษาดูแลกันนะใช้ดูแลกันในความสัมพันธ์นี้เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าเริ่มเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะให้การดูแลเอาใจใส่กันในเรื่องของอย่างอื่นมากกว่าที่จะมาแบบ ให้ความรักที่มันเยอะเกินไปนะฉะนั้นพวกคุณนะยังคงรู้สึกดีต่อกันเขายังรู้สึกดีนะเขายังรู้สึกว่าแหมอย่างน้อยก็ยังได้กลับเข้ามาได้พูดได้คุยเหมือนคุณที่แบบ คุณให้โอกาสเขาอะค่ะให้โอกาสก็ยังไม่ได้ทิ้งไปไหนนะ ได้การกลับมาที่เหมือน โปรยมาบางทีมันเหมือนความรู้สึกที่ว่าชาวราศีกันเริ่มที่จะไม่เอาแล้วแต่วันนี้เขารู้สึกว่าการกลับมาของชาวราศีกันรอบนี้เขาไม่รู้สึกอึดอัดแล้วก็ชาวราศีกันก็ ค่อนข้างเปลี่ยนไปนะฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากได้คนเดิมแต่ว่าพอคนเดิมแล้วมันอึดอัดต่างคนก็เลยต่างว่าเขาก็เลยรู้สึกดีว่าอ้อเป็นอย่างนี้ก็โอเคนะอย่างน้อยก็เป็นทีมเดียวกันอาจจะมีงอนกันบ้างอะไรกันบ้างแต่ว่าก็ยังเข้าใจกันนะคะนี่คือสิ่งที่เขาบอกกับชาวราศีกันนะแต่เขารู้นะว่าชาวราศีกันรู้สึกกับเขาน้อยลงเยอะมากค่ะทีนี้มาดูค่ะ มาดูนะคะมาดู แล้วถ้าชาวราศีกันนะคะบอกได้1ประโยคนะถ้าชาวราศีกันบอกได้1ประโยคชาวราศีกันอยากบอกอะไรกับเขาคะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะเป็นแค่ดวงโดยรวมค่ะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะอย่าซีเรียสถือว่าพลอยมาเล่านิทานให้ฟังแล้วกันเนาะมาดูค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะไพ่บอกนะคะอยากบอกเขานะชาวราศีกันย์เองก็บอกว่าบางทีก็อยากได้อิสระแล้วล่ะนะอยากที่จะหลุดปลดปล่อยอย่างนี้แล้วแหละแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ยังไปไม่ได้นะเห็นไหมคะม้าที่ถูกน็อตตรึงไว้แต่มันแปลกนะน็อตตรึงไว้กับทรายไปไหนไม่ได้ฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้รู้สึกว่ารักมากเท่าไหร่แล้วมีอิสระมากขึ้นรู้สึกปล่อยผ่านเรื่องราวได้มากขึ้นนะแต่ว่าก็ยัง move on จากกันไม่ได้จริงๆนะ move on จากกันไม่ได้จริงๆรู้สึกว่า เป็นชาวราศีกันอาจจะไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องของความรักแล้วนะคะมันเหมือนมีความรู้สึกว่าอยากบอกว่าที่ดีน่ะเพราะว่าบางทีเรื่องอดีตมันก็คงยังคงคาใจอ่ะจะให้ดีทั้งหมดมันดีไม่ได้ไงเพราะชาวราศีกันเขาเหมือนเริ่มเปลี่ยนแล้วเริ่มเปลี่ยนในที่นี้คือเห็นไหม อาจจะสักวันหนึ่งมันมีความขัดแย้งอยู่ในตัวเองอาจจะสักวันหนึ่งอาจจะตัดได้ก็ได้นะคะแต่ตะวันเนี้ยมันยังแบบ จะไปก็ไปไม่ได้ครึ่งๆกลางๆนะคะเนี่ยพยายามที่จะเปลี่ยนนะก็พยายามที่จะเปลี่ยนนะเพราะว่ารู้อ่ะคนที่ทำให้เจ็บปวดก็คือคู่กรณีนี่แหละแต่ว่าพยายามล้างและพยายามที่จะลืมพยายามที่จะตัดแต่มันยังทำไม่ได้ฉะนั้น ก็อาจจะต้องรอเวลาชาวราศีกันบอกว่าอาจจะรอเวลาก็อย่ามาทำให้เจ็บซ้ำมากขึ้นแล้วกันนะขอเป็นอะไรที่มันมีความสุขอิสระอย่าแบบเป็นความสัมพันธ์นั้นคือชาวราศีกันพยายามที่จะถ่วงตัวเองไว้อะนะพลอยมองว่าพยายามที่จะถ่วงตัวเองไว้ว่าไม่ให้กลับไปในลักษณะเดิมไม่ขอกลับไปเจอภาวะแบบเดิมๆนะชาวราศีกันนะก็ไม่ได้ว่าแบบจะหลุดออกได้ 100% นะยังมีแต่ว่ามันก็ยังอะเนาะบางทีมันก็เป็นเรื่องของชะตากรรมเรื่องของความผูกพันที่มันมีกันมาแล้วก็จะจากกันมันก็ยากนะฉะนั้น ก็เลยคิดว่าอ่ะครึ่งๆแล้วกันนะไม่ถลำตัวเข้าไปมากเหมือนเดิมอีกแล้วนะนั่นแหละคือชาวราศีกันที่อยากบอกว่าก็ต่างคนก็อยู่ในภาวะแบบนี้แล้วกันไม่ที่จะไม่ก้าวเข้าไปให้ตัวเองเจ็บเยอะอีกนะคะทีนี้มาดูค่ะขอไพ่สรุปให้กับชาวราศีกันค่ะขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวราศีกันหน่อยค่ะควรรู้ควรทราบอะไรกับเรื่องราวนี้อีกไหมคะเรื่องราวอย่างที่บอกเนาะสลับกันได้ใครที่เป็นผู้ถูกกระทำถูกชาวราศีกันกระทำก็ไม่ใช่ว่าชาวราศีกันจะถูกกระทำเสมอไปก็มีคนที่ถูกชาวราศีกันกระทำได้เหมือนกันนะชาวราศีกันก็มีทั้งเป็นคนที่ถูกกระทำและก็เป็นคนที่กระทำคนอื่นฉะนั้นคุณอยู่ในฐานะไหนก็เลือกดูเอานะคะสลับกันได้โอเคค่ะขอไพ่สรุปให้กับชาวราศีกันค่ะ5ไม้เท้านะคะควีนถือถ้วยนะคะThe High Priestess นะชาวราศีกันนะพลอยมองว่า คุณนะต้องรู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลานะ จะไม่กลับไปที่มีปัญหาทะเลาะอึดอัดอย่างนั้นอีกแล้ว ปล่อยวางนะ ชาวราศีกันย์วางถ้วยนี้ลงนะคะ วางถ้วยนี้ลง ไม่ว่าเขาจะกลับมาทำดีขนาดไหน ให้คุณรู้ไว้ว่ายังไงนะ ถ้าเขากลับมาทำดี เรามีสิทธิ์ที่จะถลำรักเขาเข้าไปอีก หรือมีความรู้สึกมากขึ้นไปอีก มันจะทำให้คุณกลายเป็นอารมณ์แปรปรวน อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง หรือไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน ไปเป็นกิ๊กเป็นกั๊ก หรือถึงคุณจะมาก่อน มันก็จะกลายเป็นว่าความสัมพันธ์นี้ มันก็จะมีบุคคลอื่นเข้ามาอยู่ดี ฉะนั้น ให้ลดลงนะ อย่าพยายามเข้าไปอีกนะคะ ชาวราศีกันย์วางตัวเฉยได้ ให้วางตัวเฉยนะคะ คบกันเป็นกัลยาณมิตร คบกันเป็นเพื่อนหรือมากกว่าเพื่อน แต่ไม่ใช่แฟน แต่ก็อย่าคาดหวังอะไร เพราะว่ายิ่งคาดหวังไม่คาดหวังมันจะไม่เจ็บ ไม่คาดหวังมันจะไม่เสียใจ ถ้าคุณได้กลับเข้าไปนะ ปัญหาเดิมๆคุณเห็นเลยห้าไม้เท้านะ ไม่ได้มีแค่เราสองคนแน่ความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณก็จะมานั่งคิดเสียใจอีกปัญหาความสัมพันธ์จะกลับมาเป็นลูปเดิมนะ ตอนนี้ถ้าคุณนะปล่อยวางได้เยอะคุณควรปล่อยวางนะ ชาวราศีกันย์อย่ากลับเข้าไปเจอภาวะแบบนั้นอีกเนาะไพ่เตือนคุณนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พลอยด้วยเนาะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามมาจนถึงวันนี้นะคะ ทุกท่านเลยตั้งแต่ซับแรกๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ